ถามเรื่องนี้บ้าง
เปล่าวะ
เรื่องสินเชื่อที่เช่าซื้อรถยนต์นะคะอาจารย์
เออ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 
แล้วให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามากำกับดูแล อันนี้มันเป็นยังไงหรอคะ
ไม่เป็นยังไงตอนนี้ บริษัทนิติบุคคลที่ปล่อยสินเชื่อรถจักรยานเอารถจักรยานยนต์เป็นสำคัญกันแล้วกัน
ค่ะ
อ่า ที่ไม่ได้เป็นสถาบันการเงินภายใต้การกำกับดูแลเนี่ย
ค่ะ
ที่แบงก์ชาติออกมาตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถาบันการเงินเนี่ยเขามีพระราชกฤษฎีกาออกมาว่าให้ใครที่ทำพวกนี้
อืม
มาจดทะเบียนกับแบงก์ชาติแค่นี้เองเมื่อจดทะเบียนแล้วเขาก็จะมีกฎกติกาให้เหมือนกับไอ้ที่มันเป็นที่เป็นเป็นมาตรฐานเห็นไหมดอกเบี้ยเอ่ยการ
ค่ะ
บังคับคดีการคืออะไรเงี้ย
อืม
เป็นเพียงขั้นตอน ให้กับคนที่ทำอยู่แล้วแต่ไม่ได้เป็นสถาบันการเงินหรือหน่วยหรือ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 อะไรที่อยู่นอกกำกับตอนนี้ก็ให้แบงก์ชาติเข้ามาดูเพราะว่าสินเชื่อพวกนี้สินเชื่อรถยนต์เนี่ยมัน
ค่ะ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทมันเยอะนะแล้วมันก็มีที่แบบว่าอยู่นอกระบบซึ่งคิดดอกเบี้ยแพงบ้างหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ก็เพื่อให้คนที่ทำเนี่ยเขามาขึ้นทะเบียนก็จะได้มีการกำกับดูแลอันนี้เป็น
อืม
เปิดให้ลงทะเบียนพอรู้ว่าใครเป็นใครแล้วไอ้คนที่ไม่ใช่ไปทำเนี่ยมันไม่ถูกกฎหมายไงต่อไปเออ
ค่ะ อาจารย์แล้วรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันน่าจะชัด
ไปดูในพระราชกฤษฎีกาที่เขาออกมาก่อน
ค่ะ
เออแล้วค่อยมาดูเอาไว้เขาไปลงทะบงทะเบียนแล้วมันมีรูปร่างหน้าตายังไงเขาจะมีเกณฑ์ในการบังคับเหมือนกับไอ้บริษัทที่เป็น leasing เป็น hire purchase ในปัจจุบันที่มันอยู่ในระบบแล้วหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง